ท่ามกลางสายหมอกที่ปกคลุมเหนือลำน้ำโขง ความเงียบสงบที่ดูเหมือนจะเป็นนิรันดร์กำลังถูกทำลายลง ไม่ใช่ด้วยพายุธรรมชาติ แต่ด้วยแรงสั่นสะเทือนจากปีศาจเหล็กที่กำลังตื่นขึ้น ปี 2025 ภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเดินมาถึงจุดแตกหัก กองทัพประชาชนลาว ซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นกองกำลังขนาดเล็กและล้าสมัย วันนี้พวกเขาได้เปลี่ยนไปแล้ว ภาพที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่เพียงการสวนสนามธรรมดา แต่มันคือการคำรามของพยัคฆ์แห่งลุ่มน้ำโขง ที่ประกาศศักดาใหม่ให้โลกได้รับรู้ สิ่งที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งคาบสมุทรอินโดจีนในขณะนี้ คือการปรากฏตัวของรถถังหลัก T-72B 1MS White Eagle อินทรีขาว รหัสมรณะที่ส่งตรงจากรัสเซีย ไม่ใช่เศษเหล็กจากยุคสงครามเย็นอีกต่อไป แต่มันคือการอัปเกรดที่เปลี่ยนสมดุลอำนาจอย่างสิ้นเชิง ลองดูที่ป้อมปืนนั่น มันถูกติดตั้งด้วยระบบกล้องเล็งความร้อนรุ่นล่าสุด โซสนายูสำหรับพลปืน และกล้องพาโนรามาฮอคอายสำหรับผู้บัญชาการ ซึ่งทำให้พวกมันมีความสามารถแบบ Hunter Killer ล่าและสังหาร สามารถล็อกเป้าหมายและยิงทำลายได้แม่นยำ แม้ในความมืดมิด หรือท่ามกลางหมอกควันหนาทึบของป่าทึบในลาว ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มม 2A46M สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะสลัดครอบทิ้งเองทรงตัวด้วยครีบ หรือ APFSDS ที่มีความเร็วต้นสูงถึง 1,700 เมตรต่อวินาที เร็วกว่าเสียงถึง 5 เท่า พลังทำลายล้างขนาดนี้เพียงพอที่จะฉีกกระชากรถถังทุกรุ่นของประเทศเพื่อนบ้าน ให้กลายเป็นเศษเหล็กได้ในนัดเดียว ในขณะที่เวียงจันทน์กำลังเฉลิมฉลอง บรรยากาศในกรุงพนมเปญกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดออกมา ภายในห้องยุทธการลับ แผนที่ภูมิภาคถูกกางออก พร้อมกับเครื่องหมายสีแดงที่วงรอบฐานทัพอากาศและคลังแสงของลาว สำหรับบรรดานายพลระดับสูงของกัมพูชา การที่ลาวมีเขี้ยวเล็บที่แหลมคมขึ้นอย่างก้าวกระโดด ไม่ใช่เรื่องน่ายินดี แต่มันคือฝันร้ายทางยุทธศาสตร์ กัมพูชาซึ่งเคยภูมิใจในกำลังพลที่มีจำนวนมากกว่า กำลังตระหนักถึงความจริงที่เจ็บปวดว่า ปริมาณไม่อาจเอาชนะคุณภาพได้ในสงครามยุคใหม่ ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินจิตใจ ถ้าลาวปิดพรมแดนล่ะ ถ้ากระบอกปืน 125 มม นั่นหันมาทางทิศใต้ล่ะ คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของผู้บัญชาการสูงสุด ความรู้สึกด้อยกว่าแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธ และความโกรธนำไปสู่การตัดสินใจที่บ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์ แผนลับถูกร่างขึ้นภายใต้รหัส เงาแห่งแม่น้ำโขง Shadow of Mekong เป้าหมายนั้นเรียบง่ายแต่โหดเหี้ยม คือทำลายเกียรติภูมิและขวัญกำลังใจของกองทัพลาวให้ย่อยยับต่อหน้าสายตาชาวโลก มันคือภารกิจฆ่าตัวตาย โอกาสรอดแทบจะเป็นศูนย์ แต่สำหรับกัมพูชา นี่คือการเดิมพันด้วยศักดิ์ศรี เพื่อหยุดยั้งไม่ให้ลาวกลายเป็นมหาอำนาจทางการทหารที่เหนือกว่าตน หน่วยรบที่ถูกเลือกสำหรับภารกิจนี้ ไม่ใช่ทหารเกณฑ์ธรรมดา แต่พวกเขาคือกองบันทันรบพิเศษ 911 หน่วยที่ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายและเชี่ยวชาญการรบแบบกองโจรที่สุดของกัมพูชา
สมาชิกทั้ง 12 นายในทีมปฏิบัติการ Alpha Zero ล้วนผ่านการฝึกหลักสูตรกบมนุษย์ หรือ Frogman และการทำลายใต้น้ำ พวกเขาสามารถดำน้ำในแม่น้ำโขงที่เชี่ยวกรากได้นานหลายนาที โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจ และสามารถประกอบระเบิดได้ด้วยมือเปล่าในความมืดมิด อุปกรณ์ของพวกเขาถูกคัดสรรมาอย่างดี ปืนกลมือเก็บเสียง MP5 SD เพื่อการสังหารเงียบ มีดพกทางยุทธวิธี และที่สำคัญที่สุด คือระเบิดแม่เหล็กความไวสูง หรือ Limpet Mines ที่ออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุเกราะด้านล่างของรถถัง T-72 โดยเฉพาะ คืนเดือนมืด สายลมเย็นเยือกพัดผ่านผิวน้ำโขง หน่วย Alpha Zero เริ่มเคลื่อนพลออกจากฐานลับริมชายแดน มุ่งหน้าสู่เวียงจันทน์ โดยหารู้ไม่ว่า การก้าวเท้าข้ามเส้นแบ่งเขตแดนในคืนนี้ จะเป็นการก้าวเข้าสู่กับดัก ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขา และความสัมพันธ์ของสามชาติไปตลอดกาล
ความโหดเหี้ยมของแผนการนี้ คือการสร้างความสูญเสียสูงสุดต่อหน้าธารกำนัล แต่ในโลกของปฏิบัติการพิเศษ กฎของเมอร์ฟี่ทำงานเสมอ อะไรที่จะผิดพลาดมันจะผิดพลาด ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง สิบโทคำพันธ์ทหารยามรักษาการของลาว ไม่ใช่ทหารเกณฑ์ทั่วไป เขาเป็นพรานป่ามาก่อนที่จะมาเป็นทหาร สัญชาตญาณสัตว์ป่าของเขายังคงเฉียบคม ขณะที่เขาเดินผ่านรถถังคันที่สี่ สายตาของเขาไปสะดุดกับสิ่งผิดปกติเล็กน้อย รอยเปียกบนพื้นคอนกรีตที่แห้งสนิท มันไม่ใช่รอยน้ำมัน แต่มันคือรอยเท้าเปียกน้ำและมีกลิ่นโคลนสาบควายลอยมาตามลม คำพันหยุดนิ่ง เขาไม่ตะโกนโวยวาย แต่ค่อยๆ ปลดเซฟปืน AK-47 ของเขา และกระชับวิทยุสื่อสาร ศูนย์ นี่คือจุดตรวจ 4 พบร่องรอยผู้บุกรุก ย้ำ พบผู้บุกรุก วินาทีนั้น ความเงียบสงัดของเวียงจันทน์ก็แตกสลาย เสียงไซเรนกรีดร้องดังไปทั่วฐานทัพ แสงไฟสปอตไลท์นับสิบดวง สาดส่องไปทั่วลานจอดรถถัง ราวกับดวงตาของยักษ์ที่ตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธเกรี้ยว ปะทะ ปะทะ เสียงตะโกนแรกดังขึ้น พร้อมกับเสียงปืนนัดแรกที่ฉีกกระฉากความมืด กระสุนนัดนั้นไม่ได้มาจากทหารลาว แต่มาจากหน่วยอัลฟาซีโร่ที่รู้ตัวว่าแผนลับได้พังทลายลงแล้ว วินาทีที่ความลับถูกเปิดเผย กฎของการลบสังหารก็สิ้นสุดลง และกฎแห่งสงครามก็เข้ามาแทนที่ หน่วยอัลฟาซีโร่รู้ดีว่า พวกเขาไม่มีทางชนะด้วยอำนาจการยิง Fire Power ปืนกลมือ MP5 SD ของพวกเขาออกแบบมาเพื่อความเงียบ ไม่ใช่เพื่อการปะทะยืดเยื้อกับปืนไรเฟิลจู่โจม AK-47 นับร้อยกระบอก ระเบิดควัน ถอย ถอย เสียงตะโกนสั่งการเป็นภาษาเขมรดังก้อง หัวหน้าทีมตัดสินใจจุดชนวนระเบิดควัน ซึ่งเป็นการซื้อเวลาเท่านั้น เพราะทหารลาวไม่ได้วิ่งเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้า ยุทธวิธีของกองทัพลาวเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากการลาดตระเวนปกติ เป็นการโอบล้อมและทำลาย พวกเขายิงกดดันจากระยะไกล บีบให้ผู้บุกรุกต้องถอยร่นไปทางเดียวเท่านั้น นั่นคือทางแม่น้ำโขง สถานการณ์ของหน่วย 911 แย่ลงไปอีก เมื่อเสียงคำรามของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบดังกระหึ่มขึ้น กองพันทหารราบยานเกราะของลาว ส่งยักษ์ใหญ่ออกมาร่วมวง รถหุ้มเกราะ BTR 80 ปืนกลหนัก KPVT ขนาด 14.5 มิลลิเมตร บนป้อมปืนของ BTR 80 มีอำนาจการยิงที่น่าประพรึงกลัว มันสามารถฉีกร่างมนุษย์ และทะลุที่กำบังคอนกรีตได้อย่างง่ายดาย กระสุนนัดแรกที่ถูกยิงออกจากปากกระบอกปืน สร้างเสียงดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่า ส่งผลให้สมาชิกทีมอัลฟาซีโร่สองนาย ระเหยไปเลยในทันที ไม่มีที่ให้ซ่อนอีกแล้ว แผ่นดินนี้กลายเป็นเขตสังหาร ทางรอดของพวกเขาคือน้ำเท่านั้น นั่นคือแม่น้ำโขง
ด้วยความสิ้นหวัง หน่วยรบพิเศษกัมพูชาที่เหลือรอด ตัดสินใจกระโดดลงสู่ความมืดมิดของแม่น้ำโขง พวกเขาทิ้งอุปกรณ์หนัก ทิ้งศพเพื่อนร่วมตาย และดำดิ่งลงไปใต้น้ำ หวังว่ากระแสน้ำเฉียวจะช่วยพรางตัวพวกเขา และพาข้ามฝั่งไปยังประเทศไทย ดินแดนที่พวกเขาคิดว่าเป็นกลาง แต่พวกเขาคิดผิด แม่น้ำโขงคืนนี้ไม่ใช่เส้นทางหนี แต่มันคือกรงขังที่ไร้ทางออก เพราะสิ่งที่รอพวกเขาอยู่กลางแม่น้ำไม่ใช่ความอิสระ แต่เป็นฉลามเหล็กของราชนาวีไทย
ณ ศูนย์ปฏิบัติการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตหนองคาย สัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้นบนหน้าจอเรดาร์ เจ้าหน้าที่ไทยจับตาดูสถานการณ์ฝั่งลาวมาตั้งแต่ต้น เสียงปืนและระเบิดที่ดังข้ามฝั่งมาไม่ใช่เรื่องปกติ พบวัตถุสงสัยเคลื่อนที่ข้ามพรมแดนทางน้ำ พิกัด 45 อัลฟาจำนวน 8-9 เป้าหมาย ผู้การเรือหนุ่มสั่งการด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ส่งเรือต่อ 991 เข้าสกัดกั้น อนุญาตให้ใช้อาวุธหากมีการขัดขืน ย้ำกวาดล้างให้สิ้นซาก ทันใดนั้น ผิวน้ำที่เคยมืดมิดก็สว่างจ้าด้วยแสงไฟสปอตไลท์ขนาด 1,000 วัตต์ เรือตรวจการใกล้ฝั่งต่อ 991 ของกองทัพเรือไทย ปรากฏตัวขึ้นขวางเส้นทางหนีราวกับกำแพงเหล็ก นี่ไม่ใช่เรือประมง มันคือเครื่องจักรสังหารทางน้ำที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ โดยความเร็วสูงสุดกว่า 70 นอต หรือ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีใครว่ายหนีพ้นเงื้อมมือของมันได้ ที่หัวเรือ ปืนกลหนัก M2HB Browning ขนาด .50 caliber หรือ 12.7 มิลลิเมตร ถูกขึ้นลำเตรียมพร้อม เสียงประกาศผ่านลำโพงขยายเสียงดังกึกก้องไปทั่วลำน้ำ เป็นภาษาไทยและภาษาสากล หยุด นี่คือราชนาวีไทย ยกมือขึ้นเหนือหัวเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นจะทำการยิง แต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดบางครั้งก็นำไปสู่หายนะ หนึ่งในหน่วยอัลฟาซีโร่ที่กำลังสติแตก ตัดสินใจทำสิ่งที่โง่เขลาที่สุด เขาชักปืน MP5 ขึ้นเหนือน้ำแล้วกราดยิงใส่เรือตรวจการ ปั้ง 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 กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร กระทบกับเกราะเหล็กของเรือต่อ 991 เกิดประกายไฟเล็กๆ และเสียงดังเหมือนเม็ดฝนตกใส่หลังคา มันไร้ผลโดยสิ้นเชิง แต่มันคือการเซ็นใบมรณบัตรให้พวกเขาทุกคน ผู้การเรือไทยไม่ต้องรอคำสั่งซ้ำ กฎการปะทะหรือ ROE ระบุชัดเจน ป้องกันตนเองและทำลายภัยคุกคาม นิ้วของพลปืนเหนี่ยวไกปืน.50 ทันที ตูม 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 เสียงปืนกลหนักคำรามก้องราวกับสัตว์ร้าย กระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตรที่มีพลังงานจลน์มหาศาล พุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วเสียง มันไม่ได้แค่เจาะทะลุร่างกาย แต่มันฉีกฉากทุกสิ่งที่ขวางหน้า ผิวน้ำที่เคยสงบนิ่ง กลายเป็นฟองคลื่นสีเลือด แรงกระแทกของกระสุนสร้างโพรงอากาศในน้ำ ร่างของทหารกัมพูชาถูกแรงอัดกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องขอชีวิต นี่ไม่ใช่การรบ นี่คือการกวาดล้างฝ่ายเดียว แต่ฝันร้ายยังไม่จบ เสียงใบพัดที่คุ้นเคยดังกระหึ่มเหนือศีรษะ กองทัพเรือไทยส่งเหยี่ยวเวหาเข้าปิดเกม กองทัพบกไทยส่งเหยี่ยวเวหา แบบเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบาแบบ AS 550 F
นักบินมองผ่านกล้องมองกลางคืน หรือ NVG เห็นเป้าหมายความร้อนสีขาว ตัดกับความเย็นของแม่น้ำอย่างชัดเจน จรวดขนาด 70 มม หรือ 2.75 นิ้ว ถูกล็อกเป้า Fox 2 ยิง จรวดพุ่งออกจากกระเปาะข้างลำตัว ทิ้งควันสีขาวเป็นทางยาว ก่อนจะกระทบผิวน้ำและระเบิดเป็นเสาน้ำยักษ์ แรงระเบิดใต้น้ำหรือ hydrostatic shock บดขยี้อวัยวะภายในของผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่ใต้น้ำจนแหลกเหลว 5 นาที ใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้น ในการลบหน่วยรบที่เก่งกาจที่สุดของกัมพูชาออกจากสารบบโลก เสียงปืนสงบลง เหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์เรือที่เดินเบา และกลิ่นคาวเลือดที่ลอยคลุ้งผสมกับกลิ่นดินปืน แม่น้ำโขง พยานเพียงหนึ่งเดียวของโศกนาฏกรรมนี้ ได้กลืนกินความทะเยอทะยานและความผิดพลาดของพวกเขาลงสู่ก้นบึ้ง ตลอดกาล รุ่งสางมาเยือนแม่น้ำโขงอีกครั้ง ธรรมชาติไม่รับรู้ถึงโศกนาฏกรรมที่เพิ่งผ่านพ้นไป แสงแดดอุ่นๆสาดส่องลงบนผิวน้ำที่เคยเดือดพล่าน แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ภาพที่เห็นคือสุสานน้ำ หน่วยกู้ภัยและทหารช่างของไทยและลาว เริ่มปฏิบัติการเก็บกู้ ไม่ใช่เก็บกู้ผู้รอดชีวิต แต่เป็นการเก็บกู้เศษซากของความทะเยอทะยาน อุปกรณ์ดำน้ำราคาแพง อาวุธที่จมอยู่ก้นแม่น้ำ และร่างที่ไร้วิญญาณ คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะมัดตัวผู้บงการ ข่าวความพ่ายแพ้ยับเยินของหน่วย 911 แพร่สะพัดไปถึงกรุงพนมเปญเร็วกว่าไฟลามทุ่ง ความเงียบงันปกคลุมกองบัญชาการทหารสูงสุด ไม่มีคำแถลงการ ไม่มีคำแก้ตัว มีเพียงความอับอยศที่ไม่อาจลบเลือน ในทางกลับกัน ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและลาวกลับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ปฏิบัติการร่วมครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เมื่อพยัคฆ์คือไทย และช้างคือลาว ร่วมมือกัน ไม่มีศัตรูหน้าไหนจะมาสั่นคลอนเสถียรภาพของลุ่มน้ำโขงได้ บทเรียนราคาแพงจากเหตุการณ์นี้ คือสิ่งที่นักการทหารทั่วโลกต้องศึกษา ความผิดพลาดของกัมพูชาไม่ได้อยู่ที่ฝีมือของทหาร ทหารเหล่านั้นกล้าหาญและเชี่ยวชาญ แต่พวกเขาพ่ายแพ้เพราะความประมาทในระดับยุทธศาสตร์ หรือ strategic arrogance ของผู้นำ การประเมินข่าวกรองที่ผิดพลาด พวกเขาดูถูกระบบป้องกันของลาว และไม่คาดคิดว่าราชนาวีไทยจะเข้ามาแทรกแซงรวดเร็วขนาดนี้ การขาดแผนสำรองหรือ no plan B เมื่อถูกตรวจพบ พวกเขาไม่มีทางหนีอื่นนอกจากแม่น้ำซึ่งกลายเป็นกับดักมรณะ เทคโนโลยีที่เหนือกว่า ความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเอาชนะเซ็นเซอร์ความร้อน ปืนกลหนัก และจรวดนำวิถีได้ แม่น้ำโขงสงบแล้ว แต่เรื่องราวนี้จะเป็นตำนานเล่าขานไปอีกนานแสนนาน มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า สันติภาพไม่ได้มาด้วยการร้องขอ แต่ได้มาด้วยกำลังรบที่เข้มแข็ง ที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยในทุกวินาที ไม่ว่าใครก็ตามที่คิดจะล่วงล้ำ หรือสร้างความวุ่นวายในดินแดนแห่งนี้ จงดูจุดศพของหน่วยอัลฟาซีโร่เป็นตัวอย่าง เพราะที่นี่ในน่านน้ำและน่านฟ้าของไทย เราไม่เคยปราณีผู้รุกราน
ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสารคดีสงครามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ